สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม สาม นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเริ่มเรียนหน่วยใหม่เนาะแต่ว่าจะกลับมาสู่หน่วยที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ ในส่วนของวันนี้เราจะมารู้จักกับอสมการกันก่อนเนาะ นิยามของคำว่าอสมการนะคะ ก็คือประโยคที่แสดงถึงความสัมพันธ์นะคะ ของจำนวนโดยมีสัญลักษณ์ น้อยกว่า มากกว่า น้อยกว่าเท่ากับ มากกว่าเท่ากับ แล้วก็เครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ อ่านี่เครื่องหมายของอสมการนะคะ ก็จะมีลักษณะนี้นะคะ อ่ะคราวนี้เราจะมารู้จักกราฟของอสมการนะคะ สิ่งที่เราต้องรู้คือเส้นเส้นนี้นะคะ เราเรียกเขาว่าเส้นจำนวน อันนี้เราเรียกว่าจุดทึบนะคะ ก็คือจุดหนึ่งจุด ในที่นี้เวลาทำทำใบงานหรือว่าทำแบบฝึกหัดนะคะ ที่เป็นเส้นจำนวนนะคะ จะให้นักเรียนใช้สีแดงนะคะ ในการทำเส้นจำนวนนะคะ ส่วนจุด จุดกับลูกศรอะไรอย่างนี้จะให้เป็นสีน้ำเงินทั้งหมดนะคะ อันนี้เราเรียกว่าจุดทึบค่ะ คือจุดกลมหนึ่งจุดนะคะ ระบายทึบ หมายความว่าเราจะนับรวมค่าตรงจุดนั้นด้วยนะคะ อ่าอันที่สามคือจุดโปร่งค่ะ คือเราจะไม่นับรวมค่าตรงจุดนั้นนะคะ ให้เป็นจุดโปร่ง แต่ถ้าทึบปุ๊บเราจะนับนะคะ และอีกอันหนึงก็คือลูกศรค่ะ ลูกศรคือจะนับค่าทุกอ่าจะนับค่าทุกค่าที่ลูกศรผ่านนะคะ หลักการสร้างกราฟของอสมการนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาตัวเลขที่กำหนดให้นะคะ เสร็จแล้วก็วาดเส้นนั้นขึ้นมาโดยที่มีตัวเลขจากข้อหนึ่งอยู่บนเส้นจำนวนนั้นนะคะ ถ้าบอกว่าน้อยกว่า ให้ขีดลูกศรไปให้ขีดลูกศรไปทางซ้ายมือนะคะ แต่ถ้าบอกว่ามากกว่าให้ขีดลูกศรไปทางขวามือนะคะ ก็คือบนเส้นจำนวนเราทางขวามือจะมากกว่าซ้ายมือนะคะ ถ้านับรวมตัวเลขด้วยนะคะ ให้วาดจุดทึบทับเส้น ทับเลขนั้นนะคะ บนเส้นนะคะ แต่ถ้าเกิด ไม่นับรวมเลขนั้นก็เป็นจุดโปร่งนะคะ บนบนเส้นจำนวนนั้นนะคะ ตัวอย่างการสร้างกราฟของอสมการนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ จงสร้างกราฟที่แสดงจำนวนสอง นักเรียนก็วาดเส้นจำนวนขึ้นมาก่อนเลยค่ะ แล้วในที่นี้นะคะก็คือเขาต้องการเลขสอง เพราะฉะนั้นในเส้นจำนวนนี้จะต้องมีเลขสองด้วยค่ะ นักเรียนอาจจะศูนย์อยู่ตรงกลางก็ได้นะคะ หรือว่า จะมีเส้นแค่ห้าขีดหกขีดก็ได้ แต่ว่าอันนี้เราทำมาให้นักเรียนดูนะคะอ่าแต่ต้องมีเลขที่มีระบุไว้บนโจทย์นะคะ เขาบอกว่ากราฟที่แสดงจำนวนสองก็คือจุดทึบหนึ่งจุดตรงเลขสองแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาต้องการแสดงสองอันเดียวก็คือจุดทึบตรงนี้นะคะ อ่ะตัวอย่างต่อไปนะคะ สร้างกราฟที่แสดงจำนวนที่ น้อยกว่าเจ็ดถ้าน้อยกว่าต้องไปทางซ้ายนะคะ อ่ะนักเรียนก็วาดเส้นจำนวนมาค่ะแต่แล้วต้องมีเลขเจ็ดอยู่ในนั้นด้วยนะ เสร็จแล้วน้อยกว่า คำว่าน้อยกว่าแสดงว่าไม่เอาเจ็ดนะคะเอาจำนวนที่น้อยกว่าเจ็ดก็คือตั้งแต่หกลงไปนะคะหก ห้า สี่ สาม สองไปเรื่อยๆนะคะนักเรียนก็วาดลูกศรไปทางซ้ายมืออย่างนี้นะคะเป็นสีน้ำเงินทับเส้นสีแดงไปนะคะ อ่ะตัวอย่างที่สามจงสร้างกราฟที่แสดงจำนวนตั้งแต่ศูนย์ขึ้นไป อ่าก็วาดเส้นจำนวนเหมือนเดิมค่ะเสร็จแล้วก็มีเลขที่มีเลขศูนย์อยู่ด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็วงกลมทึบค่ะเพราะเขาบอกว่าเขาเอาตั้งแต่ศูนย์เลยแต่ว่าเอาศูนย์ขึ้นไปแสดงว่ามันจะต้องมากกว่าศูนย์นะคะถ้ามากกว่าก็ต้องเส้นไปทางขวามือนะคะแบบนี้ ตัวอย่างต่อไปนะคะจงสร้างกราฟที่แสดงจำนวนที่ไม่ถึงห้า ไม่ถึงห้า อ่ะถ้าไม่ถึงแสดงว่าจะต้องเป็นกลมโป่งนะคะเพราะว่าเขาไม่ถึงห้า เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องเป็นเลขสี่ที่ลดลงไปเรื่อยๆเนาะก็ไปทางซ้ายนะคะ นี่จืบ อ่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะสร้างกราฟที่แสดงจำนวนที่มากกว่าสามแสดงว่าเอาสามไหมคะ ไม่เอาเนาะเพราะเขาบอกว่าเอาที่มันมากกว่าสามเพราะฉะนั้นต้องเป็นจุดโปร่งนะคะแล้วก็มากกว่าก็ไปทางขวามือ แบบนี้นะคะ ตัวอย่างที่หกนะคะสร้างกราฟที่แสดงจำนวนตั้งแต่ สองถึงเจ็ดอ่าคราวนี้มีมาสองเลขเพราะฉะนั้นบนเส้นจำนวนนักเรียนจะต้องมีสองเลขนี้อยู่นะคะคือเลขสองกับเลขเจ็ดนะคะตั้งแต่สองแสดงว่าเขาเอาสองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็น วงกลมทึบนะคะจุดทึบเนาะถึงเจ็ดเพราะฉะนั้นเขาเอาเจ็ดด้วย เพราะมันถึงเจ็ดเลยเพราะฉะนั้นนักเรียนก็สร้างกลมทึบตั้งแต่เลขสองถึงเลขเจ็ดนะคะจุดทึบทั้งสองอันเสร็จแล้วเขาบอกว่าเป็นเส้นจำนวนตั้งแต่สองถึงเจ็ดแสดงว่าเลขนั้นจะต้องอยู่ระหว่างสองกับเจ็ดนักเรียนก็ลากเส้น ระหว่างสองกับเจ็ดนะคะ ตั้งแต่สองไปจนถึงเจ็ดเลยนะคะ ตัวอย่างที่เจ็ดนะคะแสดงกราฟจำนวนตั้งแต่สองคือเอาสองแต่ไม่ถึงเจ็ดแสดงว่าเขาไม่เอาเจ็ดนะคะเพราะฉะนั้นตั้งแต่สองแสดงว่าต้องเป็นจุดทึบนะคะเพราะเขาเอาสองด้วยแต่ไม่ถึงเจ็ดไม่ถึงยังไงเขาก็ไม่เอาเจ็ดนะคะก็เป็นวงกลมโปร่งเสร็จแล้วก็ลากเส้น เส้นลูกศรไปได้เลยนะคะ อ่ะตัวอย่างที่แปดจงสร้างกราฟที่มากกว่าสอง ถ้ามากกว่าสองแสดงว่าเขาเอาสองไหม มากกว่าสองแสดงว่าเขาไม่เอาสองค่ะเพราะเอาเลขที่มากกว่าสองแต่ไม่ถึงเจ็ดแล้วก็ไม่เอาเลขเจ็ดด้วยเพราะว่ามันไม่ถึงเจ็ดนะคะเพราะฉะนั้นก็วาดเส้นจำนวนมาเหมือนเดิมค่ะมากกว่าสองแสดงว่าไม่เอาเลขสองนะคะก็คือเป็นวงกลมโปร่งแต่ไม่ถึงเจ็ดแล้วก็ไม่เอาเลขเจ็ดด้วยก็เป็นวงกลมโปร่งนะคะแล้วก็สร้างกราฟขึ้นมา แบบนี้นะคะ อ่าตัวอย่างที่เก้าจงแสดงจำนวนที่มากกว่าสอง มากกว่าสองคือ ไม่เอาสองแต่ไม่เกินเจ็ด อ่า ก็วาดเส้นจำนวนขึ้นมานะคะมากกว่าสองแสดงว่าไม่เอาสองนะคะแต่ไม่เกินเจ็ด แสดงว่าเอาเจ็ดด้วยเพราะเขาเอาไม่เกินเจ็ดอ่าแล้วก็ลากโยงมาหากัน นะคะ อ่า อสมการเมื่อกี้นี้คือกราฟนะคะคราวนี้เราจะมารู้จักคำว่าอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะนิยามของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะก็คืออสมการที่มีตัวแปรที่เราไม่ทราบค่าอยู่เพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะคะตัวอย่างเช่น x น้อยกว่าห้าทั้งสมการนี้ เราเรามีตัวไม่ทราบค่าหนึ่งตัวก็คือตัว x นะคะ a มากกว่าสิบสองตัวที่ไม่ทราบค่าคือ a สอง เอ็กซ์ ไม่เท่ากับสิบตัวที่เราไม่ทราบค่าคือ x นะคะ ห้า วาย บวกสองมากกว่าหรือเท่ากับสามสิบสองตัวที่ไม่ทราบค่าคือ y นะคะ อ๋อ z ลบสามน้อยกว่าหรือเท่ากับห้าบวกสอง z นะคะอันนี้นักเรียนจะสังเกตว่ามันมี z สองที่ แต่ว่ามันไม่ใช่สองตัวนะมันคือ z เอ่อมันคือ z สองตัวแต่ว่ามันคือ z เหมือนกันมันไม่ได้ ไม่ได้เป็นตัวอื่นไม่ใช่เป็นตัว x ตัวหนึ่งตัว z ตัวหนึ่งอย่างนี้นะคะก็คือมีตัวแปรเดียวเนาะก็คือตัว z นะคะอ่ะอย่างนี้ก็เหมือนกันก็มีตัว x ตัวเดียวที่เราไม่ทราบค่านะคะ แล้วคำตอบของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวล่ะนิยามคือ จำนวนที่แทนตัวแปรในอสมการแล้วทำให้อสมการนั้นเป็นจริงนะคะก็คือ จำนวนอะไรก็ตามที่แทนตัวแปรที่เราไม่ทราบค่าเมื่อกี้นี้แล้วทำให้ทั้งสมการมันถูกแสดงว่าตัวแปรนั้นคือคำตอบของอสมการนะคะ อ่ะตัวอย่างที่หนึ่งนะคะจงหาคำตอบของอสมการ x น้อยกว่าห้านะคะ อ่ะวิธีทำจำนวนอสมการนี้เป็นอ่ะ จำนวนที่อสมการนี้เป็นจริงนะคะคือทุกจำนวนที่น้อยกว่าห้าถูกไหมเพราะเขาบอกว่า x มันน้อยกว่าห้าเพราะฉะนั้นก็คือเลขทุกเลขที่น้อยกว่าห้านะคะซึ่งได้แก่ สี่ สาม สอง สองจุดหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ไม่ตายตัวนะเพราะว่าระหว่างตัวเลขมันยังมีจุดทศนิยมอีกมากมายอันนี้ครูยกตัวอย่างมาเนาะศูนย์ ลบหนึ่ง ลบห้า ลบหนึ่งจุดห้า อะไรแบบนี้นะคะคือมันมีมากมายก็ต่อด้วยสามจุดเหมือนเดิม อ่ะดังนั้นคำตอบของอสมการนี้คือทุกจำนวนที่น้อยกว่าห้า นี่นะคะอ่ะตัวอย่างต่อไปนะคะ จงหาคำตอบของอสมการ x มากกว่าสิบนะคะเพราะฉะนั้น จำนวนที่ทำให้อสมการนี้เป็นจริงก็คือจำนวนทุกจำนวนที่มากกว่าสิบ อ่ามีเลขอะไรที่มากกว่าสิบบ้างก็สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอะไรไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือทุกจำนวนที่มากกว่าสิบนะคะ อ่ะตัวอย่างที่สามจงหาคำตอบของสมการ a น้อยกว่าหรือเท่ากับสอง คือ a ตัวนี้จะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับสองนะคะ อ่าจำนวนที่ทำให้สมการนี้เป็นจริงคือทุกจำนวนที่ไม่เกินสองถูกไหมคะเพราะเขาบอกว่า a น้อยกว่าหรือเท่ากับสองเพราะฉะนั้นมันไม่เกินสองแน่นอนนะคะซึ่งได้แก่เลขสอง สองด้วยไหมสองด้วยค่ะเพราะว่าบนโจทย์เรามีเครื่องหมายเท่ากับนะคะสอง หนึ่ง ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือทุกจำนวนที่ไม่เกินสองนะคะ อ่ะตัวอย่างต่อไป z มากกว่าหรือเท่ากับลบเจ็ดอ่ะก็จะตรงข้ามกับข้อเมื่อกี้เนาะก็คือทุกจำนวนตั้งแต่ลบเจ็ดใช้คำว่าตั้งแต่เลยนะเพราะว่ามันมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่ ตั้งแต่ลบเจ็ดขึ้นไปนะคะ ก็คือทุกจำนวนที่ ตั้งแต่ลบเจ็ดขึ้นไปเลยก็จะมีลบเจ็ดลบหกลบห้าอ่ะสังเกตนะทำไมทำไมเลขมันถึงน้อยลงเพราะว่าครูบอกแล้วว่าระหว่างลบเจ็ดกับลบหกอ่ะลบหกมีค่ามากกว่าถูกไหมคะไม่ใช่ว่าลบเจ็ดแล้วลบแปดนะยิ่งลบแปดแสดงว่ามันจะยิ่งยิ่งน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องลบเจ็ดแล้วก็ลบหกลบห้าไปแบบนี้นะคะคำตอบก็คือทุกจำนวนตั้งแต่ลบเจ็ดขึ้นไปนะคะ ตัวอย่างที่ห้าจงสร้างกราฟ z มากกว่าลบเจ็ดอ้าวอันนี้ซ้ำปะเนี่ย อ๋อไม่ซ้ำ z มากกว่าลบเจ็ดนะคะจำนวน อ่าอันนี้เขาให้สร้างกราฟเนาะเมื่อกี้ไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะตัวอย่างที่สี่ไม่ได้ให้สร้างกราฟเขาให้หาแค่คำตอบเฉยๆเนาะข้อห้านี้เขาให้สร้างกราฟ ของอสมการ z มากกว่าลบเจ็ดนะคะซึ่งเมื่อกี้ที่เราหาคำตอบมาได้ก็คือ จำนวนที่ทำให้อสมการในข้อนี้เป็นจริงก็คือทุกจำนวนที่มากกว่าลบเจ็ดเพราะว่า z มากกว่าลบเจ็ดแสดงว่ามันจะต้องเป็นทุกจำนวนที่ที่มากกว่าลบเจ็ดนะคะเสร็จแล้วเราก็มาสร้างเส้นจำนวน อ่ะเสร็จแล้วบอกแล้วว่ามันเป็นลบเจ็ด อ่าจะต้องมีลบเจ็ดอยู่ในสมการด้วยจำนวนที่มากกว่าถ้ามากกว่าต้องไปทางขวามือแต่เขาบอกว่ามากกว่าเฉยๆเขาไม่ได้บอกว่าเอาเจ็ดด้วยนะคะไม่ได้บอกว่าตั้งแต่ลบเจ็ดเขาบอกเอาที่มากกว่าเจ็ดเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นกลม อ่ากลมโปร่งเป็นจุดโปร่งนะคะเพราะว่าเขาไม่เอาเจ็ดเนาะเสร็จแล้วเส้นที่มากกว่าคือไปทางขวามืออย่างนี้นะคะนี่อ่าอันนี้ครูมีทริคเล็กๆนะคะซึ่งครูจำไปเองนะคะก็คือ ตัวที่เราต้องการคือลบเจ็ดอ่ะครูก็มาวงที่ลบเจ็ดก่อนเสร็จแล้วครูดูเครื่องหมายตรงนี้ ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับก็เป็นจุดโปร่งแต่ถ้ามีเครื่องหมายเท่ากับแบบว่าอย่างนี้ ชึบ มีเครื่องหมายเท่ากับชึบอย่างเงี้ยเข้ามาเมื่อไหร่มันจะเป็นจุดทึบทันทีนะคะเสร็จแล้ว ลูกศรจะไปทางไหนดูตรงเครื่องหมายค่ะเขาจิ้มไปทางนี้แสดงว่ามันจะต้องไปทางนี้ทางนี้ทางนี้อย่างนี้นะคะอ่ะก็คือลูกศรไปทางนี้ นั่นเองนี่จำง่ายๆค่ะ อ่ะลองดูตัวอย่างที่หกนะคะสร้างกราฟของอสมการ x น้อยกว่าสองอ่ะ a น้อยกว่าสองนะคะ a น้อยกว่าสองก็คือทุกจำนวนที่น้อยกว่าสองนั่นเองนะคะก็สร้างเส้นจำนวนมามีเลขสองอยู่ในนั้นด้วย น้อยกว่าแสดงว่าไปทางซ้ายนะคะ ข้อนี้ไม่มีเท่ากับเพราะฉะนั้นเป็นจุดกลมเอ่อจุดโปร่งนะคะเสร็จแล้วก็น้อยกว่าแสดงว่าไปทาง ทางขวาทางซ้ายมือนะคะแบบนี้อ่ะบอกแล้วเห็นไหมดูลูกศรเข้าไปทางนี้ทางนี้ทางนี้เห็นไหมคะ มันจะต้องไปทางนู้นนะเดี๋ยวง่ายๆนะคะ อ่ะ จงสร้างกราฟของอสมการ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบสองเห็นไหมคะว่าข้อนี้มี น้อยกว่าหรือเท่ากับเพิ่มขึ้นมาเนาะ อ่ะก็คือทุกจำนวนที่ไม่เกินสอง ใช้คำว่าไม่เกินเนาะเพราะว่ามันเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับนักเรียนไปดูความหมายของคำคำตรงนี้นะคะได้ในสไลด์แรกๆที่ครูยกตัวอย่างที่เป็นตารางนะมันจะมีความหมายของแต่ละคำอยู่นะคะ อ่ะเสร็จแล้วก็สร้างเส้นจำนวนที่มีเลขสองขึ้นมานะคะเสร็จแล้วจุดเป็นจุดทึบหรือจุดโปร่งดูตรงเครื่องหมายเท่ากับค่ะมีเครื่องหมายเท่ากับแสดงว่าต้องเป็นจุดทึบเสร็จแล้วมันน้อยกว่าหรือเท่ากับถ้าน้อยกว่าต้องไปทางซ้ายมือนะคะอย่างนี้ อ่ะตัวอย่างที่แปดนะคะสร้างกราฟ c มากกว่าหรือเท่ากับ ลบสี่อ่าอันนี้เป็นมากกว่าหรือเท่ากับอีกแล้วนะคะก็คือทุกจำนวนตั้งแต่ลบสี่ขึ้นไปใช้คำว่าตั้งแต่เพราะว่าเขาเอาสี่ด้วยเห็นไหมมีเครื่องหมายเท่ากับนะคะสร้างเส้นจำนวนที่มีสี่อยู่ในนั้นนะคะเสร็จแล้ว ที่ลบสี่ ที่เลขลบสี่นะเราจะใช้กลมทึบนะคะเพราะว่ามีเครื่องหมายเท่ากับเสร็จแล้วกราฟจะไปทางขวามือ เพราะว่าตั้งแต่สี่ขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ตัวอย่างที่เก้าจงหากราฟของสมการ x ไม่เท่ากับลบสามอ่าอันนี้เป็นตัวใหม่ไม่เท่ากับลบสามนะคะก็คือ จำนวนทุกจำนวนที่ไม่ใช่ลบสามคือเขาไม่ต้องการลบสามแค่ตัวเดียวนะคะก็สร้างเส้นจำนวนขึ้นมานะคะแล้วก็มีเลขลบสามอยู่เสร็จแล้วให้นักเรียนวงกลมที่เลขลบสามชึบ แล้วก็ให้นักเรียนขีดเส้นขีดลูกศรนะคะไปทางซ้ายไปทางขวาแล้วก็ไปทางซ้ายด้วยก็คือเขาเอาทุกเลขเลยลูกศรสีน้ำเงินคือคำว่าเอาทุกเลขนะคะเอาทุกเลขเลยยกเว้นเลขลบสามเพราะในนี้บอกว่า x ไม่เท่ากับลบสามลบสามก็เลยจะต้องกลวงไว้เพราะว่าเขาไม่เอาเลขลบสามนะคะ อ่ะอันนี้เป็นรูปแบบอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดี่ยวเพิ่มเติมนะคะอ่าถ้ามาอยู่ในลักษณะนี้สี่เหลี่ยมน้อยกว่า x น้อยกว่าศูนย์นะคะก็คือ x มีค่าอยู่ระหว่างสี่เหลี่ยมกับศูนย์นะคะทุกจำนวนที่มากกว่า x แต่น้อยกว่าเอ่อแต่เอ่อทุกจำนวนที่มากกว่าสี่เหลี่ยมโทษทีค่ะคือ x ตัวเนี้ยแทนคำว่าทุกจำนวนนะคะทุกจำนวนที่มากกว่าสี่เหลี่ยมแต่น้อยกว่า วงกลมนะคะก็คือ x อ่านว่า x มากกว่าสี่เหลี่ยมน้อยกว่าวงกลมเวลาอ่านเริ่มจากตรงกลางนะคะ อ่ะ x มากกว่าสี่เหลี่ยมน้อยกว่าวงกลมนะคะอ่านอ่านทางด้านน้อยกว่าแล้วก็อ่านทางด้านมากกว่านะคะ อ่ะตัวอย่างเช่นข้อนี้นะคะ อ่ะทุกจำนวนความหมายของมันคือทุกจำนวนที่มากกว่าสองแต่น้อยกว่าแปดนะคะอ่านว่า x มากกว่าสองน้อยกว่าแปดแบบนี้นะคะ อ่ะเส้นจำนวนจะเป็นแบบไหน อ่ะเส้นจำนวนก็จะวงกลมระหว่างสองกับเลขแปดแต่นักเรียนสังเกตว่าสอง อยู่กับเครื่องหมายนี้ซึ่งไม่มีเครื่องหมายเท่ากับและแปดอยู่กับเครื่องหมายนี้ซึ่งไม่มีเครื่องหมายเท่ากับนะคะก็เลยเป็นวงกลม เอ่อเป็นจุดกลวงทั้งคู่นะคะอ่ะเสร็จแล้วก็ลากเส้นทั้งสองมาหากันนะคะ อ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้นะคะอ่านว่าเอ่อความหมายคือทุกจำนวนที่มากกว่าสี่เหลี่ยมแต่ไม่เกิน วงกลมนะคะเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับเราเรียกว่าไม่เกินนะคะ อ่านว่า x มากกว่าสี่เหลี่ยมน้อยกว่าหรือเท่ากับวงกลมนะคะยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะอ่านว่าทุกจำนวนที่มากกว่าสองแต่ไม่เกินแปดนะคะก็คือ x มากกว่าสอง แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับแปดอันนี้เป็นการอ่านเครื่องหมายเฉยๆนะอ่ะแล้วก็มาสร้างเส้นจำนวน จะต้องมีเลขสองกับเลขแปดนะคะเลขสองอยู่กับ เครื่องหมายน้อยกว่าแต่ว่าไม่มีเท่ากับก็เป็นกลมจุดโปร่งนะคะแต่แปดอยู่กับเครื่องหมายมากกว่าเอ่อน้อยกว่าเหมือนกันแล้วก็ มีเอ่อมีอะไรอ่ะ มีเครื่องหมายเท่ากับเพราะฉะนั้นต้องเป็นจุดทึบนะคะแล้วก็ลากเส้นหากัน อืม ตัวอย่างต่อไปนะคะอ่ะอันนี้นะคะทุกจำนวนนะคะตั้งแต่สี่เหลี่ยมแต่ไม่ถึง วงกลมนะคะอ่านว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ สี่เหลี่ยม แล้วก็น้อยกว่าวงกลม อ่าก็สร้างเส้นจำนวนขึ้นมาอันนี้ตัวอย่างสองอ่า อ่าอันนี้อ่านว่า x มากกว่า x มากกว่าหรือเท่ากับสอง แล้วก็น้อยกว่าแปดนะคะสร้างเส้นจำนวนที่มีสองกับแปดขึ้นมา เสร็จแล้วดูจากเลขสองเลขสองอยู่กับอันที่มีเครื่องหมายเท่ากับ เพราะฉะนั้นต้องเป็นจุดทึบนะคะ เลขแปดอยู่กับอันที่ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ เพราะฉะนั้นเป็นจุดโปร่งนะคะ แล้วก็ลากเส้นมาหากัน อ่า อันนี้อันที่สี่นะคะ ทุกจำนวนตั้งแต่สี่เหลี่ยมไปแต่ว่าไม่เกินวงกลมนะคะ x มากกว่าหรือเท่ากับสี่เหลี่ยมน้อยกว่าหรือเท่ากับวงกลมนะคะอ่ะตัวอย่างอันนี้นะคะ ทุกจำนวนตั้งแต่สองแต่ว่าไม่เกินแปดนะคะ อ่านว่า x มากกว่าหรือเท่ากับสองน้อยกว่าหรือเท่ากับแปดเหมือนเดิมค่ะ สร้างเส้นจำนวนที่มีสองกับแปดขึ้นมา เสร็จแล้วเลขสองอยู่กับอันที่มีเครื่องหมายเท่ากับ เพราะฉะนั้นต้องเป็นจุดกลมทึบนะคะ จุดทึบอ่ะเลขแปดก็อยู่กับอันที่มีเครื่องหมายเท่ากับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นจุดทึบเหมือนกัน แล้วก็ลากเส้นมาหากันนะคะ อ่า การอ่านกราฟของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะอ่าอย่างเช่นอันนี้ หมายถึงว่า จำนวนที่ น้อยกว่าสามถูกไหมคะ ทุกจำนวนจริงที่น้อยกว่าหรือเท่ากับอ้าวครูลืมคำว่าหรือเท่ากับ เพราะว่ามันเป็นจุดกลมทึบ อ่านว่าทุกจำนวนจริงที่น้อยกว่าหรือเท่ากับสามนั่นเองนะคะ หรือว่าเขียนเป็น อ่าเป็นสมการได้ว่าเป็น x อันนี้นักเรียนจะสมมุติเป็นตัวอะไรก็ได้นะ แต่ว่าส่วนมากให้เป็น x แล้วกันนะคะ ง่ายดี เป็น x เสร็จแล้วนักเรียนก็ดูว่ามันน้อยกว่า ก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่า หรือเท่ากับ แล้วก็เป็นเลขนะคะ อ่าอันที่สองเป็นแบบนี้นะคะอ่าทุกอันนี้ก็เป็นทุกจำนวนจริงที่มากกว่าสองแต่ไม่มีคำว่าเท่ากับเนาะเพราะว่าเป็นจุด อ่าเป็นจุดโปร่งนะคะอ่าเขียนสมการได้แบบนี้ x มากกว่าสอง อ่าอันที่สาม อ่ามีสองจุดนะคะ อ่านว่าทุกจำนวนจริงที่มากกว่าลบสอง แต่ไม่เกินหก นะคะ ก็คือมากกว่าลบสองคือจะต้องมากกว่าลบสองแต่ว่าไม่เกินหกแสดงว่าเอาหกด้วยเป็นจุดทึบนะคะ เขียนสมการได้เป็นแบบนี้ โอเค อ่าให้นักเรียนลองทำใบงานการเขียนอสมการแทนข้อความนะคะ อันนี้เป็นใบงานแรกนะคะ อันแรกป้ายจราจรความความเร็วจำกัดอันนี้นะคะ หมายความว่ายังไงอ่าให้นักเรียนลองลองตีความแล้วก็ลองอธิบายครูนะคะว่านักเรียนคิดว่ามันแปลว่าอะไรนะคะป้ายจราจรนี้เนาะอ่ะเสร็จแล้วอ่าอันที่อันนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนสัญลักษณ์แทนแต่ละคำนะคะ ถ้านักเรียนไม่ทันก็ย้อนไปดูต้นคลิปนะคะ มันจะมีบอกว่าสัญลักษณ์ไหนแทนความสัมพันธ์แบบไหนเนาะอ่า อ่าอันนี้ข้อสองให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ แทนข้อความแต่ละข้อต่อไปนี้นะคะอ่าอันนี้เดี๋ยวครูจะเฉลยไปเลยดีกว่า เพราะว่าครูไม่ได้สอนในการเขียนประโยคสัญลักษณ์เนาะอ่ะ ข้อหนึ่งนะคะ นักเรียนดูใบงานไปพร้อมๆกันนะ เอาใบงานมาเปิดนะคะ จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ควรจัดให้จำนวนนักเรียนในห้องไม่เกิน ยี่สิบห้า คนนะคะ อ่า คราวนี้จุดสำคัญของข้อนี้ก็คือเขาบอกว่าควรจัดนักเรียนในห้องไม่ให้เกิน ยี่สิบห้า คนเนาะ คราวนี้ให้ x แทนอะไร ให้ x แทนนักเรียนในห้องเรียน ครูไม่เขียนนะคะ อ่า ไปเขียนเอานะ ให้ x แทนจำนวนนักเรียนในห้องเรียนนะคะ อ่า ประโยคสัญลักษณ์คือ เขาบอกว่าไอ้จำนวนนักเรียนในห้องเรียนเราคือตัวให้เป็นตัว x นะคะ ไม่เกิน ไม่เกินแสดงว่าเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ ไม่เกินเท่าไหร่ลูก ไม่เกิน ยี่สิบห้า คนนะคะ อืม แบบนี้ อ่ะ ข้อสอง ส้มหนักเกิน สอง กิโล อ่า ให้ x แทนส้มนะคะ ให้ x แทนส้มนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือให้ x แทนส้ม x หนักเกิน สอง กิโล แสดงว่า x มันจะต้องมากกว่า สอง กิโล ถูกไหมคะ แสดงว่าส้มเนี่ยมันต้องหนักเกิน สอง กิโลแบบนี้เนาะ อ่ะ ข้อสาม จำนวนจำนวนหนึ่งน้อยกว่า สิบเก้า อ่า ให้ x แทนจำนวนจำนวนหนึ่งที่เราไม่ทราบค่าเนาะ ประโยคสัญลักษณ์คือ x เขาบอกว่าน้อยกว่า สิบเก้า ก็แสดงว่าต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่า สิบเก้า แบบนี้นะคะ อ่ะ ข้อสี่นะคะ สองเท่าของผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งกับหกไม่น้อยกว่า สามสิบ อ่ะ นักเรียนฟังแล้วอาจจะงง ให้ x แทนจำนวนจำนวนหนึ่ง คือเราไม่ทราบค่าเนาะ อ่ะ ประโยคสัญลักษณ์คือสองเท่าของผลต่าง ผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งกับหก อ่ะ เราติดติดใจคำว่าผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งกับหก ผลต่างคือการลบนะคะ ถ้าผลรวมคือการบวกนะ ก็คือ x ลบหก คือผลต่างของจำนวนหนึ่งก็คือ x เนาะ กับหก อย่างนี้นะคะ แต่คราวนี้มันมีบอกว่าสองเท่า อ่า ถ้าสองเท่าก็คือเอาสองไปคูณในวงเล็บนะคะ แบบนี้ อ่า สองติดอยู่กับวงเล็บคือสองคูณกับวงเล็บนะคะ เขาบอกว่าไม่น้อยกว่า สามสิบ ไม่น้อยกว่าแสดงว่ามันต้องมากกว่าหรือเท่ากับนะคะ อ่ะ มากกว่า หรือเท่ากับ สามสิบ เพราะว่ามันจะต้องไม่น้อยกว่า สามสิบ อ่า ข้อห้านะคะ ครึ่งหนึ่งของจำนวนจำนวนหนึ่งไม่เท่ากับแปด ให้ x แทนจำนวนจำนวนหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสอง หรือว่า ศูนย์จุดห้า ก็ได้ไม่ผิดนะคะ ของจำนวนจำนวนหนึ่งก็คือของ x นั่นเอง พอเราให้ x แทนจำนวนจำนวนหนึ่งนะคะ ไม่เท่ากับ ก็คือเครื่องหมายไม่เท่ากับเลย แล้วก็เลขแปด นะคะอืม ส่วนอันล่างนักเรียนน่าจะตอบได้นะคะ อยู่ในคลิปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนทำอีกใบงานหนึ่งนะคะ คือใบงานคำตอบของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะ มีทั้งหมดสิบข้อนะคะ ให้เอาตัวเลขมาใส่ข้างหน้าไอ้ให้เอา ตัวภาษาอังกฤษนะคะ A ถึง J อ่ะมาใส่ข้างหน้านะคะ ให้ดูว่าสมการในข้อหนึ่งอย่างเงี้ยสัมพันธ์กับกราฟข้อไหนที่แสดงว่า x มากกว่าหรือเท่ากับลบสาม ก็ดูนะคะว่าข้อไหนที่ มันจุดตรงเลขลบสามแล้ว x มันมากกว่าหรือเท่ากับลบสามแสดงว่าตรงจุดลบสามจะต้องเป็นจุดทึบใช่ไหมคะ แล้วก็ x ต้องมากกว่า ถ้ามากกว่าแสดงว่าไปทางขวามือแบบนี้ นักเรียนก็ลองดูกราฟ แล้วก็ดูบนเส้นจำนวนว่าอันไหนที่มันตรงกับสัญลักษณ์นั้น แล้วนักเรียนก็เอามาใส่ตรงนี้นะคะ สมมุติว่าข้อหนึ่งอย่างเงี้ย สมมุติว่ามันตรงกับ ข้อ A นักเรียนก็เอา A มาใส่เลย อย่างนี้นะคะทำไปนะคะ มีทั้งหมดสิบข้อ อ่า ตรงนี้ก็เติมคำด้วยนะ อย่าลืม นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย